สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ท่านผู้ชม ช่วงบ่ายแล้วครับผมนะครับ วันนี้นะครับบ่าวเฒ่านะครับผมไปโรงพยาบาลนะครับ เพิ่งกลับมาท่านผู้ชมนะครับ ไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พุ้นละครับท่านผู้ชม เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยนะครับมาหาพระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหาหลวงพี่นะครับ พามารับชมครับ FC ก็ถามก็รอนะครับ หลักร้อย หลักสิบนะครับ ชุดบนถือว่าแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อย 8 นะครับ หลักสิบบน 6 นะครับ มาหาหลวงพี่ตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับ หลวงพี่ให้ไปแล้วชุดบนชุดล่างนะครับ ให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ มื้อนี้พามารับชมครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ชุดบนนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ มื้อนี้แม่หมูบ่ได้มานำ <coughs> เพราะว่ามื้อเช้าบ่าวเฒ่าเดินทางไปโรงพยาบาลท่านผู้ชมนะครับ หมอนัดวันนี้นะครับ ก็เพิ่งกลับมานะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกัน กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
สาธุ FC
ครับ เอาหลวงพี่ ไปนครพนมกลับมาเมื่อใดครับ
โอ้ย กลับมาเมื่อวานนี่ละ
กลับมาเมื่อวาน
3 โมงนี่ละ 3 โมงแลง
ไปจักมื้อละครับหลวงพี่
ไปสองมื้อ สามมื้อ สามมื้อเนาะ สองคืน
ท่านผู้ชมครับ หลวงพี่กลับนครพนม FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนี่ครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม หลักร้อยนะครับ หลักร้อยมา 8 นะครับหลวงพี่เนาะ
นี่
หลักสิบ หลักสิบบนมา 6 ท่านผู้ชม
งวดนี้บ่เลือกแล้ว งวดนี้จะเอามิดสูตรงวด <laughs> เลือกให้เน้นให้บ่ได้
นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลักร้อย 8 หลักสิบบน 6 แต่ว่าหลักหน่วย โอ้ มี 1 มี 2 ข้าม 3 ไปนะครับเนาะ เป็น 4
สามตัว สูตรมันมา 3 อยู่ มัก 4
ถ้าจับ 3 ใส่นี่
1 1 2 3 นี่เว้ย
ตัวเน้นก็เน้น 64 พร้อมท่านผู้ชม ชุดบนมา 63 จับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม หลักหน่วยไม่เข้านะครับ มาแต่หลักร้อยกับหลักสิบ เอานะครับ มาเบิง
เอาตามสูตรนี่ละ เมื่อกี้นี่ก็ว่า โอ้ย
มาพอดีเห็นหลวงพี่กำลังคำนวณให้พอดี เขียนให้พอดี <coughs> หาผู้เพิ่นทาหลักร้อยหลักสิบท่านผู้ชมนะครับ ชุดต่องวดหลวงพี่ให้ละเด้อนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะย้ำให้นำนะครับ ลงให้นำ หลักสิบ 501หลักหน่วย 789โอ้คือจะงามเถอะน้องงวดเนี่ย <laughs> มั่นใจเลยว่าหลวงพี่คนเนี่ย
มั่นใจจะเอาเม็ดสูตรเลยผ่าน มันก้อนพัด
มาถึงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแท้
นี่
เอา
เอา
ต้นปี ปีที่แล้วนี่ก็ว่าโอ้ นะครับก็ว่าหลวงพี่นี่แล้วพระบวชใหม่นี่แหละท่านผู้ชม3ตัวก็แตกนะครับ <coughs> เสียงลมแหน่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับแต่ว่าอากาศก็เริ่มกลับขึ้นมา ร้อนขึ้นมาหน่อยนึงอยู่บ้านเฮา นะครับร้อนขึ้นมานะครับ หลัก5 5 7 5 8 5 9นะครับหลัก0 0 7 0 8 0 9นะครับหลัก1 1 7 1 8 1 9ขาดหลักร้อยได้หลวงพี่
หลักร้อยเอาน้ำหลังดอก
<laughs> หลักร้อยใส่น้ำหลังใส่ที่หลังหลวงพี่ว่า
ไปหลัง
หลักร้อย6 4 5หลวงพี่ให้ <coughs> ที่มาตรงวัดให้4กับหานะครับเนาะ
แมน
ก็ยังอยู่ในชุดท่านผู้ชม
เดี๋ยวเก้า
สีแดงนะครับหลวงพี่
สีแดงบ่
สีแดง เน้นจะเห็นชัดครับ
นี่ล่ะ
เด่นให้6กับ5เอา นะครับแต่ว่าที่ให้เบ้าเถาตรงว่าจับให้หากับ4เด้
แน่น
สองคู่เน้นคู่ใดครับหลวงพี่สองคู่ไอ้บ่แมนจับคู่เน้นตัวใดครับ
สามคู่ได้ป่ะ
จับคู่นี่ครับผมในชุดนี้เน้นตัวใดเน้นตัวไหน
เน้นป่ะ
ครับ
นี่เอาตามสูตรมันเลย
เอา09 หลัก5 58
อ้าว
หลัก1 17
เอาตามลักมันมีกัน
ครับแต่ว่าวงให้แค่ คู่เดียวป่ะครับลุงพี่
คู่เดียว
09เลย
แต่กลับ นะ
เอาแต่ว่าบ่ตรงกับชุดบนที่เน้นให้เด้
นั่นละ
ชุดบนเน้นให้47กับ57แต่ว่า57ก็อยู่ในชุดอยู่
แม่นแต่มีอยู่ในสุด
ท่านผู้ชม มีอยู่ในชุดอยู่ ถ้า3ตัวเลยลุงพี่จับตัวไหนในชุดนี่3ตัว
สามตัวก็
เอา
โอ้ยเอาตัวแดงพูดนะมาก็พูดไปซะเนาะ
<laughs> เออ609โอ
เอาพ้อคู่เดียวนี่แหละ
ถ้าชุดนี้จะเน้น609ท่านผู้ชม
สุดนี้นะ609
609นะครับเน้น09ถ้าเป็นสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน
อ้าวตัวลอง
อ้าวหา09อีกแล้วท่านผู้ชมเลขประจำบ่าวเฒ่าอีกแล้ว
สุดใด
ครับ จะมาล่างอีกบ่ครับหลวงพี่
ฮะ
จะมาล่างบ่ มาล่างสองเองวด83มาล่าง 38ง
ล่างบ่ นั่นละ ผมก็ย่านในนั่นเลยเดี๋ยวนี้นะสุด
วด 61มา61ตรงๆที่ท่านผู้ชมกันล่าง
สามคู่นี่แหละให้ไปล่างนี่
ไว้นํ
ตัวใดที่เป็นขีดให้สามคู่
ครับ
คือเขาไปล่าง
ถ้ามาล่างจะเป็นตัวกลับบ่
แม่น คือเก่าอะไรกับขีดให้นะมันไปล่างไปบน
ครับถ้ามาล่างกันกับตัวไว้น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อจังไดกับกันล่างไว้น้ำ
แม่น ตามสูตรนี้ก็คือสามคู่นะสูตรละสามคู่
แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรบน
สูตรบนแต่มันหมักไปล่างแล้วช่วงนี้
นะครับผู้ใดหารอหลักร้อยนะครับหลักสิบบนหลักหน่วย แต่ว่าสูตรของหลวงพี่ไปล่างตั้งแต่งวด83มา38งวด61ก็มาตรงๆมีงวดที่แล้วนี่มาบนอยู่ครับ6มาหลักสิบ8มาหลักร้อย แต่ว่าหลักหน่วยบ่เข้าหลักหน่วยให้1 2แล้วก็ไป4ขาม3ถ้าหลักหน่วยมา3นี่3ตัวเลยเนาะหลวงพี่เนาะ
แน่ บนล่างให้ตัวนึง
บนล่าง
ตัวนี้กันไว้บนล่าง
ตัวใดครับเขียนตัวยังไงเลยครับ09ให้ติดบนล่างเลย โอ้
นี่
<laughs> เอาท่านผู้ชม 0990 นี่
บนล่างเลย
หลวงพี่บอกว่าให้ติดบนล่างไว้เลย
พอมันสูตรนั้นไปหลักหน่วยก็ได้เนี่ยหลักหน่วยก็ได้หลักสิบก็ได้เนี่ย
ครับ ใช่ครับผม
มันมีเก้าเนี่ย
ครับ
เก้านี่ก็ไปหลักหน่วยก็ได้นี่ ศูนย์นี่ก็ไปหลักหน่วยก็ได้แต่เป็นหลักสิบนี่มันสิกลับไปกลับมาสูตรนี่
ครับ มันได้90ก็เลยเน้นคักกันบ่นี่
แม่ นี่ตัวนี้ก็ได้90นี่
ครับ
009นี่ถ้าตัวตรงมันอลีนี่ 09ย่ามันเป็นตัวกลับ
ครับ เอาท่านผู้ชมนี่ครับ
เอาแค่นั้นแหละ
หลักร้อย <coughs> หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เป็นเน้นชุดบนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แต่ว่าเป็นบนล่างแค่คู่เดียว
คู่เดียว
นะครับชุดนี้เป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับถามาล่างจะเป็นตัวกลับทาล่างนะครับผมหลวงพี่ว่า58 09 17 3คู่นี้ให้กันล่างไว้น้ำกลับโต
คือกลับตัวเอาตรงนี้
นะครับ
คำบอกกลับแล้วก็คือบ่ต้องเอา
ครับ หลักร้อย645นะครับหลักสิบ501หลักหน่วย789นะครับหลัก5 57 58 59เน้นที่58หลัก0 07 08 09วงกลมเลขตัวเน้น เน้นที่90เน้นที่09ท่านผู้ชม
อ๋อสุดท้าย
0990หลัก1 17 18 19เน้นที่17นะครับ3ตัวชุดนี้จับหลักร้อย6 609กับ509จับใส่ตัวเน้น นะครับหลวงพี่ฟันย้ำเม็ดเดียวบนล่างคือ9009นะครับเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาท่านผู้ชมเบาเถาเขียนให้ตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้ที่ หลวงพี่เขียนให้นะครับก็ตัวใหญ่ให้กันนะครับ พระบทใหม่นะครับผม2 มกราคม 2568นะครับเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับ หลักร้อย645นะครับหลัก10บน501หลักหน่วยบน789ถามาล่างจะเป็นตัวกลับท่านผู้ชม นะครับ หลัก5 57 58 59เน้นที่58หลัก0 07 08 09วงกลมให้ตัวเน้นเลยนะครับ09หลัก1 17 18 19นะครับเน้นที่17นะครับเม็ดเดียวคู่เดียวบนล่าง9009นะครับ3ตัว609ตัวเน้น509ตัวรองถ้าผู้ใดมักหลัก4ก็จับ4ใส่ นะครับ
จับเอาหลักร้อย
ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่บนล่างนะครับมีเปลี่ยนแปลงครับชุดบนล่างเนี่ย
บ่เปลี่ยนแหละมันก็เป็นสุดของไป
ถ้าเน้น3ตัวเน้นชุดนี้หรือชุดนี้ครับหลวงพี่
ถ้าสามตัวบ่
ครับ
สามตัวก็อยากให้เน้นตัวนี้เลยนะ
ให้เน้นชุดนี้ท่านผู้ชมนะครับ57กระตรงกับอยู่ในชุดที่ให้ต่องวด นะครับ
มันบ่มีแค่47
95แต่ว่าชุดนี้ชุดล่างอันนี้เป็นชุดล่างชุดล่างท่านผู้ชม65กับ95นะครับ2คู่นี้เน้นที่65หาลอตเตอรี่ไปเลย
ล่าง
นะครับแต่ว่าเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งคือ 9009นะครับ3ตัวนี้ก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่
นี่แหละ
นะครับเอาแคปหน้าจอฟันเม็ดเดียวคือ
0990เลย
0990 บนล่างแต่ถ้าชุดล่างคือ65 รอง 95 ชุดบน ผู้ใดมักชุดบนเนี่ยคือ 47 รอง 57 แต่ว่าหลวงพี่ว่าให้เน้นชุดนี้ท่านผู้ชม
เน้นชุดนี้ล่ะ
เน้นชุดนี้
เลยกันเตะแล้วงวดนี้เอาหมดชุด
ครับผม เอาได้เฮใส่ต้นปีนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละ
เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ชอบกระจัดว่า
หาลอตเตอรี่ไว้ ได้
เป็นแนวทาง
ได้ลอตเตอรี่แล้วบ่ครับงวดนี้
เอาตัวเก่าเนี่ย
65 นี่บ่
แม่น
ที่ได้ 65
เมือบ้านก็ยังเอาอีกอยู่ตะ
65 เอาอีกมั่นใจ
565 สามตัว
09 บ่ได้เอาไว้บ่ ขึ้นเน้นคักอยู่ ฮะ 09 90
มันบ่มี
บ่มี
มื้อเช้านี่ก็มาอยู่ หาก็บ่มี เมือบ้านก็ว่าหา
เอา ก็บ่มี นะครับ มีเพิ่มเข้ามาคือ 90 09 ตัวเน้นนะครับ และชุดล่างนะครับ ชุดที่ อันนี้คือชุดที่หลวงพี่ให้ต่องวดนะครับ 65 ที่หลวงพี่ได้ลอตเตอรี่ไว้ 65 ตัวรองคือ 95 นะครับท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้า
เปิดพุทธศักราชแรก
ปีใหม่นะครับ
ปีใหม่ มันมาเฮงๆ เด้อ FC เด้อ
ครับ
เอาคืนมาได้บาดนี้
สาธุ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ